สวัสดีครับเช้าวันอังคารนะครับผม วันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนธันวาคมนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมตอนเช้าเช้าวันอังคารเนาะ นะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวานะครับ ก็จะพาเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ พามารับชมนะครับผมเนาะรับชมบรรยากาศและชมวิวข้างๆถนนนะครับ ชมท้องฟ้าสวยๆนะครับทุกท่าน บรรยากาศสวยๆนะครับ แล้วก็วิวสวยๆนะครับผม ถนนโล่งๆนะครับ เส้นทางสายเดิมๆนะครับทุกท่านเนาะ เดี๋ยวพาชมทุ่งนะครับชมทุ่งนะครับ ข้างถนนเนาะนะครับทุกท่าน นะครับ ออกจากบ้าน ย้อนลัดตัดตอนเลยนะครับ ย้อนลัดตัดตอนเอาเลยนะครับผมเนาะ ตอนนี้มาถึงบ้าน ไทยนะครับออกจากบ้านเส้นทางบ้านไทยเนาะนะครับ ก็จะมุ่งหน้าเข้า สู่ บ้าน ของคำนะครับทุกท่าน ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเด้อนะครับผมนะครับ วันนี้วิวสวยนะครับทุกท่านนะครับผมเนาะ รอยาวไปก่อนนะครับผมเนาะวิวสวยมากเลยนะครับแล้วก็ชมต้นยูคานะครับทุกท่าน นะครับ นะครับ ชมต้นยูคาข้างถนนครับ เราะไปจมไปนะครับบุญไปด้วยนะครับ <laughs> ความสุข ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับทุกท่านเนาะนะครับ ไม่มีอะไรนะครับความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับทุกท่านเนาะนะครับ ที่ขี่รถมาทุกวันนี้ก็คือมาเลาะหาเก็บข้าวไปสีนะครับเพราะว่าที่บ้านมีโรงสีข้าวนะครับโรงสีข้าวเนาะแล้วก็มีพนักงานแบกข้าวให้นะครับ พนักงานก็ประมาณ แข็งแรงนะครับนะครับตามที่ทุกท่านเคยเห็นนะครับเนาะนะครับ <coughs> ทุกวันนี้ไลฟ์สดไม่ค่อยไม่ค่อยมี เพื่อนสักเท่าไหร่เนาะ ส่วนมากก็สองสามคนนะครับมีไม่ไม่เยอะนะครับ นะครับ ก็ไม่มีลมบนเลยนะครับลมบนไม่เคยมีนะครับ เราก็ต้องสู้ ไปเรื่อยๆนะครับ สู้ไปอย่ายอมแพ้นะครับผมเนาะนะครับ ถึงแม้หนทางยังยาวไกลนะครับยังอีกยาวไกลนะครับ เราก็ต้องเดินเข้า สู่เป้าหมายให้สำเร็จนะครับนะครับ <coughs> เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับทุกท่าน เดือนธันวาเป็นเดือนสุดท้ายนะครับก็ ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะนะครับก็จะเข้าสู่ปีใหม่นะครับปีใหม่ก็ <coughs> ก็จะเป็นเดือนใหม่นะครับ <coughs> เริ่ม มีแดดแล้วนะครับผมเนาะนะครับช่วงเช้าๆนึกว่าไม่มีแดดนะดูท้องฟ้าโอ้โหนะครับผม นะครับ ท้องฟ้าสีฟ้า สวยมากเลยนะครับผมเนาะนะครับบรรยากาศดีมากนะครับทุกท่านนะครับผมเนาะ สวยสดใส นะครับ สุดยอดนะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับทุกท่านไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรมากมายนะครับ คนขับรถก็ขับไปด้วยบ่นไปด้วยนะครับ <coughs> นี่แหละครับผมมันมีมันเป็นความสุข ของคนแต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันนะครับ ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับทุกท่าน บางคนก็มีความสุขบางคนก็ มีบ้างไม่มีบ้างนะครับเนาะนะครับ นี่เป็นเส้นทาง เส้นทางไปบ้านขลุงคำหรือว่าบ้านหนองว่านะครับหนองว่าจะไปทางนู้นนะครับอันนี้เราเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าตรงไปเลยนะครับ เขาเริ่ม ไถ ไถหดนาเนาะสงสัย สงสัยจะ ปลูกแตงหรือว่าปลูกอะไรไหมไหม ดูชมทุ่งนะครับทุกท่าน ตอนนี้เข้าหมู่บ้านกรุงคำนะครับเข้าหมู่บ้านกรุงคำเนาะ เข้าหมู่บ้านกรุงคำแล้วก็ เดี๋ยว ขอพักแป๊บหนึ่งนะครับพักแป๊บหนึ่งนะครับพักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้มาถึงบ้านคุ้งคำนะครับถึงบ้านคุ้งคำเส้นทางบ้านคุ้งคำเนาะ นะครับย้อนลัดตัดตอนเลยนะครับผมเนาะนะครับ จะไม่ได้เสียเวลานะครับ ย้อนลัดแบบตัดตอนมาเลยนะครับผมเนาะ นะครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับ คือย้อนลัดตัดตอนเอาเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ ตอนนี้ก็ออกจากเส้นทางบ้านคุ้งคำเนาะ มาถึงบ้านคุ้งคำปุ๊บก็ มุ่งหน้านะครับกลับบ้านเลยนะครับเนาะนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านเลยนะครับผมทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คลิปสั้นคลิปยาวนะครับผมเนาะนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์นะครับผม แล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับกำลังใจเป็นสิ่ง ที่สำคัญนะครับให้เราได้เดินก้าวสู้ต่อกัน ก้าวเดินต่อไปนะครับผมเนาะ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลแล้วก็ต้องก้าวต่อไปนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเนาะนะครับ เพื่อ จะไม่พลาดในการลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้ <coughs> เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ